แต้ว ณฐพร โชว์ผลตรวจหาเชื้อโควิด-19 รอบ 2 เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวแนวหน้าของเมืองไทยสำหรับสาวแต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ที่ต้องกักตัวอีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เธอต้องกักตัวเองจากการแพร่ระบาดโควิด-19 ซึ่งรอบนี้เธอก็ตกเป็นกลุ่มเสี่ยงหลังจากร่วมงานกับดีเจมะตูมก่อนพบว่าติดเชื้อโดยเธอได้รับการตรวจหาเชื้อรอบแรกไปแล้วผลออกมาเป็นลบไม่ติดเชื้อก่อนกักตัวเอง ล่าสุดวันที่ 26 มกราคมสาวแต้วได้โพสต์ภาพผลตรวจหาเชื้อรอบ 2 ผ่านสตอรี่อินสตาแกรมโดยโพสต์ 2 รูป รูปแรกเป็นผลตรวจเลือดออกมาเป็นลบ และภาพที่ 2 เป็นผลตรวจ PCR ผลออกมาเป็นลบไม่พบเชื้อเช่นกัน หลังจากการกักตัวดูเหมือนสุขภาพร่างกายของสาวแต้วจะแข็งแรงกว่าเดิมอีกนะคะ เพราะว่าเธอขยันออกกำลังกายจริงๆเลยค่ะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ